สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับตอนนี้แมงกะบี้นะครับอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับซึ่งก็ได้พัก ห้องเดิมนะครับ ก็คืองานเมื่อวานที่มางาน น้องต้นข้าวที่มาร้องเพลงงานไหว้ครูอาจารย์องค์ดำโสรสเนาะ แต่แมงกะบี้พักอยู่ใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม นะครับก็ วันนี้ก็ได้ต่อค่าห้องไปแล้วนะครับ ห้องวันนี้ราคา520 บาทนะครับ ก็มันจะมี2ราคา480อีกราคาหนึ่งนะครับทุกท่าน โอเคครับวันนี้ตารางงานนะครับของน้องต้นข้าวสุปิยานะครับวันนี้ ไม่มีงานนะครับวันนี้น้องต้นข้าวว่าง นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะทุกคนนะครับน้องต้นข้าวก็ได้ไปเรียน นะครับ สำหรับการร้องเพลงในค่ำคืนนี้ไม่มี นะครับ พรุ่งนี้เนี่ย นะครับมันเป็น ทางรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับทุกคน ซึ่งพรุ่งนี้นะครับ จะจัดนะครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ แต่ต้องบอกกับ FC ว่าแมงกะบี้ไม่ได้ไป นะครับไม่ได้ไปนะครับผมจะรอ วันที่น้องต้นข้าวมาอำเภอดำเนินสะดวกนะครับจังหวัดราชบุรีในวันที่10นะครับพฤศจิกายน นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู วันที่8กันบ้างนะครับว่ากำหนดการของ ดวลเพลงชิงทุนเนี่ยนะครับมีใครมาบ้าง นะครับ อันนี้เขาก็บอกแล้วนะว่าวันเสาร์ที่8พฤศจิกายนเนาะนะครับตลาดนินจาอมตะ ลำยองนะครับ อ๋อดี้นะครับไข่มุก ต้นข้าวแอมเพชรนัทแฟรงค์ และไอรีนนะครับประมาณนี้นะทุกคน นอกจาก คอนเสิร์ตแล้วยังมีบูธกิจกรรม และจำหน่ายสินค้ามากมาย กิจกรรมทั้งหมดเริ่มต้นตั้งแต่เวลา 4 โมงเย็นเป็นต้นไป นะครับ ดูจากที่เขาส่งตารางมาน้องต้นข้าวร้องเพลงเวลาไหน นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะ โอเคอยู่ตรงนี้ครับ ช่วงเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา 10 นาที โชว์จากศิลปิน นัทเพชรแอมและต้นข้าว นะครับ อ๋อมัน มีสองช่วงมั้งนักร้องที่มาร้อง นะครับ มันจะมีช่วง มันมีประกวดร้องเพลงแต่อันนี้ไม่เกี่ยวกับนักร้องที่ มีชื่อหรือเปล่า นะครับแล้วก็ช่วงประมาณ ตอนไหน โอเคประมาณ1 ทุ่ม 6 โมง 6 โมงเกือบ1 ทุ่มก็จะมีช่วงที่ร้องแต่น้องต้นข้าวร้องคนสุดท้ายครับเป็นร้องนักร้องคนที่4นักร้องคนที่3ก็คือแอมชนทิชา นะครับ ก็คือในเวลา1 ชั่วโมง10 นาทีเนี่ย2 ทุ่มถึง3 ทุ่ม 10 นาทีเนี่ย ถ้าให้เฉลี่ยกันจริงๆก็น่าจะร้องอยู่ที่คนละ3เพลง ศิลปินจะมีอยู่4 คน 4 คนคูณด้วย3เพลงเข้าไป ก็จะรวมกันได้ทั้งหมด12เพลง นะครับ FC คิดว่า ในเวลา1 ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยนะครับ การร้องเพลงเนี่ยถ้าคนละ3เพลงนี่คือมันก็จะได้ชั่วโมงกว่าพอดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ต้องเฉลี่ยไปเนาะคือน้องไม่ได้ร้องคนเดียวนะทุกคนนะครับ ใครที่รอคอยน้องต้นข้าวแบบร้องเพลงเป็นชั่วโมงตามที่น้องออกงานอย่างเงี้ย นะครับ เขาไปกับศิลปินหลายคน นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องแบ่งกันร้อง นะครับมันก็จะไม่ได้ร้อง อะไรที่เยอะมากนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็เอาตามนี้เนาะ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมานะครับ จะมาที่ผมบอกว่าไปรอ นะครับ ไปรอนี่คืออยู่ อำเภอดำเนินสะดวกนะครับ วันที่10แต่เราไม่รู้นะแต่ว่าทางเพจสอนสุพรรณเขาลงว่าอะไร งานเลี้ยงนะครับที่ อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี นะครับ เราก็ไม่รู้ว่างานมันจัดที่ไหนอะไรยังไงเนาะนะครับเดี๋ยวรอดูทางเพจสอนสุพรรณ บอกสถานที่อีกทีหนึ่งจะได้ไปถูกเพราะ ตอนนี้ก็ไปไม่ถูกว่ามันที่ไหน นะครับน่าจะเป็นงานส่วนตัวหรือเปล่าเขาบอกว่างานเลี้ยงนะ น่าจะเป็นเหมือนงานส่วนตัวนั่นแหละ ก็คือยังไม่ได้บอกสถานที่ที่แน่นอนหรือ ตรงไหนจุดไหนเนาะเพราะส่วนใหญ่จะไปเล่นกันก็คือที่วัด นะครับส่วนใหญ่จะไปเล่นกันที่วัดเนาะนะครับ ตอนนี้นะครับก็ประมาณบ่ายโมงกว่าๆแล้วนะครับใกล้จะบ่ายสองแล้วเนาะนะครับแมงกะบี้เองก็ วันนี้ได้กินข้าวเช้าแต่ว่าสายหน่อยนะครับ เดี๋ยวนะครับก็จะ กินนะครับข้าว นะครับเดี๋ยวก็จะกินข้าวมื้อเที่ยง แต่ว่ากินประมาณใกล้ๆบ่าย 2เนาะเพราะว่าเรากินสายก็เลทเวลาอีกประมาณสัก2ชั่วโมง นะครับแมงกะบี้ทำคลิปนี้เสร็จก็จะไปหาข้าวกินก็ไลฟ์สด นะครับพูดคุยกับ FC ไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับในค่ำคืนนี้นะครับแมงกะบี้เองก็จะ พา FC เที่ยวนะครับงาน องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม นะครับเพราะว่าผมได้พักอยู่ที่นี่ นะครับ1คืน นะครับหลังจากนั้น นะครับก็จะ ได้ไป นะครับได้ไป ที่แบบมันมีงานเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราดูวันนี้ก่อนนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าวันนี้ ช่อง YouTube ต่างๆก็ถ้าไม่มีการ เดินทางไปถ่ายงานน้องก็จะไม่ค่อยได้มีการไลฟ์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีงานน้องเนี่ยก็ส่วนมากก็จะมีการไลฟ์พูดคุยกันบ้างแต่ว่าวันนี้คือผมเอง ปกติผมก็ไลฟ์พูดคุยแบบนี้นะครับอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่ผมกลับไปบ้านนานหลายวัน นะครับป่วย ไปเกือบอาทิตย์แล้วก็หายดีนะครับตอนนี้ก็ปกติแล้วครับ ปกติแล้วร่างกายแข็งแรงเนาะเดี๋ยวเราก็ พร้อมที่จะทำงานแต่ว่า <laughs> มาเจอจังหวะที่ช่วงไว้อะไร นะครับ ทำให้งานต่างๆที่เคยรับไว้มีการเปลี่ยนแปลง บางงานยกเลิก บางงานก็ยังพอมีอยู่ คือตอนนี้ ยังไม่มีใคร สรุป ตารางงานเดือนพฤศจิกายนได้เลย เพราะว่า งานที่รับไว้ครั้งก่อนนะครับ มันยกเลิกไปหลายงานแล้ว นะครับ ทำให้แบบ งานน้องที่เราจะเห็นเนี่ย มันค่อนข้างยาก นะครับ แต่เมื่อวานเนี่ยนะครับเราก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเพจน้องต้นข้าวลงแค่งานเดียว นะครับทั้งที่มันมี2งานนะครับ เมื่อวานเนี่ยนะครับงานแรกก็คือที่ อยุธยา นะครับนั่นคืองานแรกส่วนงานที่2เนี่ยงานที่นครปฐม สำนักสักยานอาจารย์ องค์ดำโสรสนะครับ ก็คือทางเพจเขาลงแค่อยุธยาอย่างเดียว ไม่มีที่นครปฐมทำให้ FC เข้าใจว่า น้องต้นข้าวเนี่ยร้องแค่งานเดียวแต่หารู้ไหมมันมีแค่2มันมี2งานเมื่อคืนนะฮะแต่เมื่อคืนน้องต้นข้าวร้องเพลงดึกมาก5 ทุ่มอ่ะ ขึ้น5 ทุ่มกว่า แต่น้องร้องไม่ถึงชั่วโมงนะครับเพราะมันดึกมาก ไม่ถึงเที่ยงคืน นะครับไม่ถึงเที่ยงคืนนะครับก็ลง นะครับ เมื่อคืนที่ผมบันทึกวิดีโอได้ก็ประมาณสัก40 กว่านาที นะครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ปกติถ้าเกิด เล่นเร็วนะครับ แน่นอนครับ ก็ได้ทั้งผู้ชมที่เยอะด้วยอะไรด้วยนะ แต่เมื่อคืนเนี่ยผมเห็นเลยครับผมไม่ถ่ายคลิปเนี่ย คนเขาง่วงนอนกันเพราะมันดึกมากร้านค้าบางร้านเนี่ยทยอยปิด นะครับ ก็ น้องร้องเป็นคนสุดท้ายเพราะน้องต้อง ร้องเสร็จจากอยุธยาเนี่ยก็ต้องนั่งรถ มาที่นครปฐมอีกซึ่งมันก็ใช้เวลาค่อนข้างเยอะ นะครับ ก็ไม่อยากให้น้องร้องดึกเนาะ จริงๆตารางงานจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ประมาณ ช่วง1 ทุ่มถึง2 ทุ่มแต่ว่าเขาจัดใหม่ เขาเปลี่ยนแปลงตารางใหม่ นะครับทุกท่าน น้องก็เลยได้ร้องมาช่วงเวลาที่ดึกมากนะครับ ก็โอเคนะทุกคนเนาะนะครับก็แมงกะบี้ก็ทำคลิปมาบอก FC ว่าวันนี้น้องต้นข้าวไม่มีงานนะหยุดพักนะครับ1 วัน วันพรุ่งนี้ FC ไปให้กำลังใจกันด้วยที่รายการดวลเพลงชิงทุนแต่ผมไม่ได้ไปนะแมงกะบี้ไม่ได้ไป ช่อง YouTube อื่นก็มีไปแหละครับแต่คราวนี้เขาน่าจะไม่ให้ไลฟ์สดนะครับเพราะมันเป็นของรายการดวลเพลงชิงทุนอยู่แล้ว ถ่ายคลิปได้ไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับเพราะผมไม่ได้ไปนะครับ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้แมงกะบี้พา FC เที่ยว องค์พระปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ